สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย วันนี้สิมารีวิวเครื่องนี่พี่น้อง อันนี้มันเบิดได้พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่ง เครื่องทำโซดาครับผม นี่ อันนี้โซดาครับผม น้ำเปล่าด้วยพี่น้อง ให้เบิ่งมือ น้ำเปล่าคือแบบว่าน้ำเปล่าใส่เลยนะครับผม น้ำเปล่าเย็นๆนะครับ เย็นๆ น้ำที่สวีเดนนี่กินได้เลยนะครับพี่น้อง ทำตามสูตรครับ ที่เขาบอกว่ามักก็คือถึงสูตรครับผม มาเสร็จแล้วก็นี่ครับผม เครื่องทำโซดาสวีเดน อันนี้มันเบิดแล้วเด้พี่น้อง อันนี้คือเบิดแล้ว หมดแล้วครับ เปลี่ยน เปลี่ยนคือนี่ครับ นี่ ไปบนปุ๊บ หมุนออกสิ นี่ อันนี้คือหมดแล้วครับผม อันนี้ใหม่ด้วยครับ นี่ นี่ใหม่ มันเป็นแก๊สเปลี่ยนโดยเฉพาะครับผมนี่ เปลี่ยนกับการทำโซดาครับผม ใส่โดยเฉพาะ ผสมน้ำผลไม้ ผสมไดเบิร์ดครับผม หรือในจวดก็ได้นะครับผม แล้วแต่ นี่ อันนี้ก็คือใหม่เอี่ยมครับ นี่ แกะใหม่พี่น้อง แกะใหม่นะครับ อันนี้ก็สิประมาณ 70 โครนนะครับ นี่ 70 โครน ก็สิประมาณ 200 300 กว่าบาทบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ หมุนเข้าไป สิไม่เกี่ยวนะครับนี่ หมุนเข้าไปครับ หมุนพอตึงๆ มือครับผม ปึ๊บ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็นี่นะครับ หมุนเสร็จแล้วก็เข้าต่อครับผม นี่หมุนไปให้มันสุดๆ พี่น้อง แล้วก็กดครับ นี่ปุ่มไม่กด พอไว้หมูหน่อยตึกเชือดเลยพี่น้อง มา เสร็จแล้วก็เป็น นี่โซดาครับพี่น้อง โซดาเนี่ยผสมครับ กินซื่อๆ ก็ได้ ซาวพี่น้อง มันจะแบบนี้ พี่น้องเบิ่ง โอ้ใส่ให้พี่น้อง ใบไรผสม น้ำผลไม้ หรือแนวจวดหรืออะไรก็ได้ครับบางทีละโซดาพี่น้อง โอเคครับสำหรับ ขอบ อู้สาระจนสะอื้อพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับผม